ตั้งแต่อายุขวบแฟ้มเริ่มเตะ ฝันคือสิ่งที่มีในใจทุกคราตั้งเป้าไม่สูงกับเขาสูงสุดตา ฝึกหนักไม่เคยย่อท้อทางยังไหวไหว วันที่ครอบถ้วยรางวัลละครั้งที่สิบสามเหงื่อที่ไหลแต่มันเติมเต็มใจ เรื่องราวกว่าจะมามันไม่ง่ายได้ใจพิชาชาญดำสีใหม่คือตำนานแรงฝัน แรงบุก แรงใจไม่มีวันลง วิ่งไหลคลื่นฝันไม่มีใครมาขวาง จะสร้างตำนานนักเตะไทยไม่จาง ถ้วยรางวัลไม่ใช่ความฝันแต่เป็นจริง การแข่งขันพิชิตใจทุกสนามแม้เหนื่อยล้าแต่มันท้าทายพิชชาญดำสีใหม่วิ่งไม่เคยคลายสู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจเราต้องสู้ฝันที่เราร้อยหวังไว้ดวงดาวนั้นไม่ไกลเพียงเรามุ่งมั่นพิชชาญก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นนักฟุตบอลไทยที่ไม่มีใครลืม
ส่งไปให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มอยู่ข้างหน้าน้องแฟ้มล็อกหลบนิดหนึ่งแล้วก็บรรจงซัดลูกนี้นะครับ สัมผัสลูกฟุตบอลเป็นครั้งที่สาม สร้างปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับนะลูกชายผม ยิงประเทศจีนไปแล้วนะครับกรรมการเป่านกหวีดน้องตั้งเตะไปแล้วแล้วก็น้องแฟ้มโหม่งลูกนี้นะครับโอ้โหเปลี่ยนทิศเข้าประตูไปเลยมาดูภาพรีเพลย์กันอีกทีหนึ่งนะครับนี่น้องตั้งโยนไปสวยงามพระรามพอดีโหม่งสะบัดเปลี่ยนทิศทางไปนิดหนึ่งนะครับผู้รักษาประตูหลงทางเลยนะครับเข้าไปอย่างสุดสวยนะครับทำให้โรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์หรือยูโรขึ้นนำแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์และดูความสวยงามนะครับน้องแฟ้มยกมือไหว้พี่ตั้งนะครับนะนี่นะครับนะลูกใครเอ่ยสอนมาดีเหลือเกิน <laughs> น้องฟิลพาเกินไปน้องฟิลเตะผู้รักษาประตูสกัดออกมาแล้วก็กระดอนมาโดนเท้าพอดีนะครับน้องแฟ้มอยู่แถวนั้นนะครับนะก็ซัดตูมเดียวมาดูภาพรีเพลย์นะครับแหมกระดอนออกมานะครับน้องแฟ้มอยู่ตรงนั้นพอดีเลยนะครับผมได้จังหวะโอกาสมอมอก็ซัดตูมเดียวด้วยเท้าขวานี่น้องฟีโน่รีบทุ่มน้องฟีโน่ทุ่มมาน้อง แฟ้มอยู่อยู่ตรงนั้นอู้ นะครับ แปรลูกกลางอากาศมาดูภาพรีเพลย์กันทีนึงนะครับนะรู้ใจกันจริงๆนะครับนะน้องฟีโน่เล่นกับน้องแฟ้มมาตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับรีบทุ่มเลยนะครับนะได้โอกาสเห็นน้องแฟ้มยืนอยู่หน้าประตูน้องแฟ้มป้อมไม่ปล่อยโอกาสทองให้พลาดไปนะครับไม่ต้องรอยลูกลงพื้นนะครับแปรกลางอากาศเข้าไปอย่างสวยงามน้องฟีโน่น้องฟีโน่เอาท่าลงน้องฟีโน่ล็อกหลบน้องฟีโน่ส่งให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มได้ลูกแล้วแล้วยิงเข้าไปเป็นประตูเลยครับขึ้นนำแฟ้มยืนโล่งๆนะครับนะหมายเลขเก้า ก็เลยแปรมาเบาๆนะครับนะน้องแฟ้มก็ช่างใจเย็นเหลือเกินนะครับลูกนี้ไม่ยิงก่อนนะครับเอาเท้า แปะลูกก่อนแล้วก็ค่อยค่อยซัดเข้าไปอย่างใจเย็นนี่นะ
ไปต่อครับโอ้โหได้เหลี่ยม ยิง ไอเข้าไป เข้าไป เข้าครับโอ้โหไอ้ไอ เข้าไปแล้วครับ แฟ้มครับแฟ้มยิงเข้าครับโอ้โหเอา
พ่อแม่กำลังใจนักฟุตบอลชื่อแฟมเชียร์แฟมแฟมจริงจริงจริงเลยแฟมหน้าตาฉลามมาร์คแฟมเด็กน้อยรักฟุตบอลตา
น้องแวมลากตบนิดนึงแล้วก็ให้น้องแวมน้องแวมซัดอีกแล้ว
มันยอดมาก
เอานกหวีดแล้วและแล้วน้องแวมซัดลูกฟรีคิกลูกนี้เข้าไปแล้วครับอย่าง
แฟมยิงยิงยิง สนามรบกำลังใจเธอ นักฟุตบอลชื่อแฟม พ่อแม่ ชีวิตนักสู้ไม่ง่ายฝันไปแต่ใจไม่หวั่น
คลิปการเล่นฟุตบอลการทำประตูของ แฟ้มพิชาชาญนำสีใหม่นะครับลูกชายของกับผมนะครับ นะครับนะหมายเลขสิบสี่เนี่ยลูกชายผมส่งทันทีเลยนะครับนี่คือลีลาการเล่นของลูกชายนะครับนะไม่รอช้านี่ลูกชาย เตะไปลงนี้โดดมงนะครับแล้วก็ได้ฟรีคิกนะครับนะ ทุ่มเทนะครับนะไม่ว่าจะยูสิบสี่ก็ตามเล่นกับพี่พี่ยูสิบหก และแล้วอนุราชก็ซัดลูกฟรีคิกลูกนี้เกือบเป็นประตูนี่น้องแฟ้มนะครับนะช่วยพี่วี่แย่ง ชิงมาน้องแฟ้มน้องแฟ้มเห็นไหมครับเห็นเพื่อนมาข้างหลังก็จิ้มจิ้มคืนเลยนะครับนะนี่ได้น้องแฟ้มน้องแฟ้มมองหาส่งมาให้ พี่เขารับไปได้พี่บาสอ่าพี่พี่แฟ้มนะครับน้องแฟ้มส่งทันทีนะครับนะคือลีลาการเล่นของลูกชายครับเห็นไหมครับเพื่อนส่งมาให้ก็ต้องหาช่องบ้างสายตานี่ก็มองดูนะครับส่งให้พี่ก็เห็นไหมสามารถที่จะพาขึ้นไปทำประตูได้เลย นะครับจะได้ไม่ เสียทีนะครับที่อุตส่าห์ ชิ่งกันขึ้นมา ก็ถึงกันด้วยการดวลจุดโทษมาดูอีกลีลาหนึ่งนะครับตอนนี้พี่ ของยูโรนะครับนะได้ลูก นี่น้องแฟ้มหมายเลขสี่วิ่งไปหน้าประตูแล้วนะครับ ไปหาช่องบ้างเขาส่งมานะครับน้องแฟ้มพักด้วยหน้าอกแต่ว่ามันพักยาวไปนิดหนึ่งนะครับลูกนี้แหน อ่านี่น้องแฟ้มได้แล้วก็โว้นี่ลูก น้องแฟ้มเอาหน้าอกรับแล้วก็เตะหาช่องว่างให้พี่ก็วิ่งไป นะครับพี่ก็ไล่ไปแต่ว่าลูกนี่นะครับลูกชายผมนะครับทุ่มเทนะครับนะพี่เขาย้อนหน่อยมายังน้องสมโพธิเกียนกูแต่ว่าลูกออกไปแล้วนะครับ
ยิ่งวิ่งยิ่งเก่งยิ่งครองใจเราในทุกสนามที่แฟนลง เสียงเชียร์ดังสนั่นท้องสนามแฟนจะทำได้เราเชื่อเขา วิ่งวิ่ง
และแล้วน้องแฟ้มบอกอกครับ นี่นะครับนะ
ล้อมรอบสนามเสียงเชียร์มามืดฟ้ามัวดินแฟนยิ่งวิ่งยิ่งกระหายชัยชนะคือเป้าหมาย วิ่งวิ่งวิ่งไม่หยุดไม่ถอยสู้สู้สู้ไม่มีวันไหว ทำประตูให้ได้ฝันที่ตั้งใจทุกคนเชียร์แฟนขอให้เต็มใจ
เปลี่ยนมายังน้องสมโพธ น้องแฟ้มน้องแฟ้มมองซ้ายมองขวาเจมให้พี่ตั้ง พี่ตั้งแทงมายัง
จบปึ๊บไปต่อที่กรุงเทพเขาสังกัดขอคิดลูกจอมพลที่กูเลยเอ้ยประชาสันแฟมกันดน จนได้พ้นแชมป์ฟุตซอล ไปส
Euro Football Center ได้ลูกอยู่เปลี่ยนแกนมาทางฝั่งซ้ายน้องสมโพธ น้องแฟ้มน้องแฟ้มได้อยู่น้องแฟ้ม ไปให้น้อง
วันคนอย่าง ตั้งแต่อายุขวบแซมเริ่มเตะตำนานแรงฝัน แรงบุก แรงใจไม่มีวันลง วิ่งไหลคลื่นฝันไม่มีใครมาขวาง จะสร้างตำนานนักเตะไทยไม่จาง
มายังติดพี่เขาหมายเลขหกหมายเลขหก น้องแฟ้มเข้าไปแย่งน้องแฟ้มเข้าไปเบียดอ่าเพื่อพี่ตั้งเข้ามาช่วยได้
นั้นไม่ไกลเพียงเรามุ่งมั่นพิชาชาญก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นนักฟุตบอลไทยที่ไม่มีใครลืม แรงฝัน แรงบุก แรงใจไม่มีวันล้ม วิ่งไล่คลื่นฝันไม่มีใครมาขวาง จะสร้างตำ
นะครับ เจมกลับไปน้องแฟ้มน้องแฟ้มดีดกลับมาน้องแฟ้มได้น้องแฟ้มเจมให้น้องบาสน้องบาสได้ลูกน้องบาสกระชาก ราชานุสรณ์ได้ลูกฟรีคิกนะครับรับหน้าที่โดยน้องตั้งตั้งปณิธานปินทวีรุตนะครับกรรมการเป่านกหวีดน้องตั้งเตะไปแล้วแล้วก็น้องแฟ้มมงลูกนี้นะครับโอ้โหเปลี่ยนทิศเข้าประตูไปเลยมาดูภาพรีเพลย์กันอีกทีหนึ่งนะครับนี่น้องตั้งโยนไปสวยงามพระรามแปดเลยนะครับนะเหมือนกับนัดหมายกันไว้เลยนะครับคนแรกกองหลังของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครกระโดดขึ้นโมงนะครับสูงกว่าน้องแฟ้มแต่ น้องแฟ้มหาช่องจังหวะได้ดีเหลือเกินนะครับนะลูกมาลงตรงน้องแฟ้มบดีมงสะบัดเปลี่ยนทิศทางไปนิดหนึ่งนะครับผู้รักษาประตูหลงทางเลยนะครับเข้าไปอย่างสุดสวยนะครับทำให้โรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์หรือยูโรขึ้นนำแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์และลูกนี้ก็เป็นลูกที่หกสิบแล้วนะครับนะที่ได้บันทึกเอาไว้นะครับนะในการทำประตูของน้องแฟ้มพิชาชาญดำสีใหม่ลูกชายของผมนะครับ และแล้วมาดูความสวยงามนะครับน้องแฟ้มยกมือไหว้พี่ตั้งนะครับนะนี่นะครับนะลูกใครเอ่ยสอนมาดีเหลือเกิน <laughs>